ตำรวจจับ ผู้กำกับอาหลง ขบวนการข้ามชาติคุมไลฟ์สด สิบแปด ส่งต่างประเทศ ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.จับกุมนายอาหลงหรือนายสมพงษ์แซ่หยางชาวจีนได้ที่ลานจอดรถที่แมนชั่นแห่งหนึ่งซอยลาดพร้าว แปดสิบ หลังสืบทราบว่านายอาหลงเป็นกลุ่มขบวนการชาวจีนที่ว่าจ้างชายหญิงชาวไทยมาไลฟ์สดสยิวส่งผ่านแอปพลิเคชันของชาวจีนให้กับชาวจีนซึ่งเป็นสมาชิกที่ประเทศจีน พลตำรวจตรีธีเรศธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้วตำรวจตม.สาม นำหมายค้นของศาลจังหวัดพัทยาเข้าค้นห้องพักที่อาคารชุดแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพบมีการไลฟ์สยิวอยู่ภายในห้องผ่านทางแอปพลิเคชันของคนจีนไปยังประเทศจีนภายในห้องพบนายอาหลงและนักแสดงชายหญิงรอไลฟ์สดสยิวอีกหลายคนนอกจากนี้ยังพบของกลางอุปกรณ์การไลฟ์สดเช่นขาตั้งโทรศัพท์มือถือโคมไฟรวมถึงยังพบเจลหล่อลื่นไวอากราและอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงเช่นแส้ยางรัดปาก จึงยึดไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่นายอาหลงในตอนนั้นได้ให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเป็นล่ามแปลภาษาเท่านั้นทำให้ตำรวจยังไม่มีการดำเนินคดีกับนายอาหลงกระทั่งตำรวจได้สืบสวนขยายผลจนพบว่าแท้จริงแล้วอาหลงคือตัวการใหญ่ทำหน้าที่กำกับการแสดงให้นักแสดงชายหญิงทำกิจกรรมสยิวเป็นคนเผยแพร่ไลฟ์สดและตอบโต้กับสมาชิกชาวจีนในขณะที่มีการไลฟ์สดเพื่อให้ทำความต้องการของสมาชิกจึงได้ขอศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับย้อนหลังและจับกุมตัวอาหลงได้ในที่สุด นายอาหลงให้การภาคเสยอมรับว่าทำงานเป็นไกด์ให้บริษัทท่องเที่ยวและมาช่วยรับจ้างแปลภาษาจีนให้ในขณะไลฟ์สดสยิวเท่านั้นแต่ไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปแล้วเผยแพร่ต่อไปยังสมาชิกทั้งนี้ในเบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีในข้อหาเผยแพร่ผลิตสื่อลากมาลากเพื่อการค้านำเข้าสื่อลามกและเผยแพร่เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์พร้อมกับจะขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะนายทุนซึ่งพบว่าเป็นหญิงชาวจีนที่ขณะนี้อยู่ที่ประเทศจีนต่อไป